ทุกขังคือการแตกสลายอนัตตาคือสิ่งสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนจริง พระองค์เรียงลำดับอย่างนี้ว่า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดก็ตามที่แปรเปลี่ยนได้สิ่งนั้นจะแตกสลาย สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา เมื่อมันแตกสลายแล้ว ตัวตนของมัน ก็หมดไปหายไป ดังนั้นตัวตนมันมีชั่วคราว ตัวตนที่มีขึ้นมาแปลเปลี่ยนแล้วดับไป มีชั่วคราวอย่างเนี้ย เรียก อนัตตา พระองค์จึงตรัสว่ารูปเป็นอนัตตา เวทนาเป็นอนัตตา สัญญาเป็นอนัตตา สังขารเป็นอนัตตา วิญญาณเป็นอนัตตา นะ ขันธ์ทั้งห้า เป็นอนัตตา ขันธ์ทั้งห้าไม่เที่ยง ขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ขันธ์ทั้งห้าเป็นอนัตตา ขันธ์ห้ามีการเกิดปรากฏไหม รูปกายเกิดปรากฏไหมเกิด เกิดแล้วเสื่อมไหมเสื่อม เสื่อมแล้วดับไหม ดับ ดับแล้วเป็นอนัตตาไหมเป็น เรียงลำดับอย่างนี้ เพราะแต่ละอันคือธรรมอันเป็นเหตุอาศัยการเกิดขึ้น การแตกสลาย อาศัย